สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาคาเฟ่ที่จังหวัดนครสวรรค์ เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นชื่อร้าน Kyotoshi ค่ะ ก็จะมีวิวด้านหลังเป็นภูเขานะคะ แล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย วันนี้เราก็มาช่วงบ่ายนะคะ แดดมันก็จะร้อนๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในร้านกัน ที่นี่เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม เข้ามาในร้านแล้ว อ๋อ แอร์เย็นชื่นใจเลย สำหรับเมนูของหวานที่นี่หลักๆก็จะเป็น Donut นะคะ แต่ว่าที่วางโชว์มันหมดแล้ว แต่ว่าเราสามารถสั่งได้นะ ราคาแบบถูกมากเวอร์เลย ราคาเริ่มต้นก็ชิ้นละ 25 บาท แล้วก็มีหลายรสชาติให้เลือก แล้วก็จะมีเมนูพวกเครื่องดื่มต่างๆ พวกชานม นมรสมิ้นท์ มัทฉะอะไรพวกนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวิวด้านหลังของร้านที่เป็นภูเขา ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านก็จะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นผสมความมินิมอล ก็เมนูที่เราสั่งวันนี้มาแล้วก็จะเป็น Donut ช็อกโกแลตโกโก้มิ้นท์แล้วก็มัทฉะลาเต้ ก็ตัวเครื่องดื่มอะเริ่มต้นที่แก้วละ 45 บาท แล้วก็หมดเนี่ยเราจ่ายไปแค่ 115 บาทเอง คือถ้าเทียบกับรสชาติแล้วก็บรรยากาศนี่คือราคาแบบว่าถูกมากเวอร์เลย ส่วนตรงนี้เป็นโซน outdoor ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย เชื่อว่าสายถ่ายรูปก็ต้องชอบแน่ๆเลย ก็เหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่เลยนะ ใครที่มานครสวรรค์นะคะ ก็แนะนำคาเฟ่นี้ด้วยนะคะ